คุณรู้ไหมว่า เพื่อนแค่คนเดียวที่ผิด อาจพาคุณเดินหลงทางไปได้ทั้งชีวิต ในชีวิตเราไม่สามารถเลือกครอบครัวได้ แต่เราเลือกคนรอบตัวได้ และนี่แหละที่กำหนดเส้นทางของเรา คนที่ไม่ควรคบคือคนที่ดึงคุณให้ต่ำลง คนที่เวลาคุณเล่าความฝัน เขากลับหัวเราะเยาะแทนที่จะสนับสนุน คนที่เวลาคุณพยายามพัฒนาตัวเอง เขากลับดึงคุณกลับไปที่เดิม พวกนี้คือกับดักที่ทำให้คุณไม่เติบโต ยกตัวอย่างหลายคนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาไม่ได้ฉลาดที่สุดตั้งแต่แรก แต่พวกเขาเลือกอยู่ใกล้คนที่ผลักดันให้ก้าวไปข้างหน้า คนที่กล้าบอกข้อเสียตรงๆ และคนที่เชื่อว่าคุณทำได้มากกว่าที่คิด การมีคนแบบนี้อยู่ข้างๆ จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน แต่การอยู่กับคนที่เต็มไปด้วยพลังลบ จะค่อยๆ กัดกินความมั่นใจของคุณจนหมด แล้วคุณล่ะ ตอนนี้มีใครสักคนในชีวิตที่ควรเว้นระยะห่าง เพื่อให้คุณเติบโตขึ้นหรือเปล่า